นี่ตอกที่มันเหลือจากมัดการเอาไปซันมันก็เข่าคนว่ามึงไปหาซื้อหยังเขาแพงแท้อันมา
ย่านดับแนวอยู่พี่น้องหนูปีนี้ การโดกขนเด้
ห้าสิบครับผมนี่ จักสิจังไหนดอกถ้าบ่คือหนุ่มบ้านป่าเสียวอ้อยไฟน่ะคือเพิ่งสวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นบอกมาหลายว่าไปสั่นตอกให้เนี่ยครับอันเว้าตรงๆเด้อครับผมก็ ตั้งแต่หาอยู่หากินมายิ่งนกยิ่งหนูมานี่บ่เคยจักเถื่อครับทั้งสันตอกทั้งหนุ่มบ้านป่านี่ คิดว่ามันสิบ่เข้าครับ ผมเพราะว่าทั้งบ้านหนุ่มบ้านป่านั่นหนูมันบ่หลายคือทั้งเพิ่นเนาะครับเนาะ ทั้งบ้านเพิ่นนั่นสิเสื้ออยู่ว่าหยังก็หนูมันหลายเนาะแนวหนูทั้งบ้านเขาบ้านเขาไปใส่บ่วงนี่ยามเอาคือเบ็ดพุ่นนะพี่น้องทั้งฝากสารคามกาฬสินธุ์ไปนี่ หนูทั้งบ้านหนุ่มบ้านป่าบ่ครับไปได้คืนหนึงสองตัวก็คักแล้วเพราะว่า บ่จักใส่บ่วงบ่จักอูดบ่จักเอาหมาไปเลยครับมื้อนี้ก็เลยได้ได้ต่อกันมาครับ ผมนี่ครับ ผม ได้ต่อกันมาสั่งกันเพิ่นมาครับ ผมนี่ ได้ต่อกันมาแล้วนี่หนุ่มบ้านป่าได้ต่ออหย่างเขาคือว่า ควรรีดก่อน ควรรีดก่อนสั่นรีดแนวได้รีดตอกนี่บัดนี้ ฮะ ทักไปถามมันก็บอกท่านตอบอยู่ควรรีดก่อนสั่นรีดหมายความว่าในก็นอนคือมันเขาสิเฮ็ดจังซี่บ่ไปมันจุ่มมันนี่แหละครับตอก ตัวนี้เป็นตอกของนักนักรบครับผม ตอกนักรบ ตอกนักรบแล้วแต่หมานว่าสั่น มันก็สิมองนี่ละมองมันด่าด่าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าแล้วแต่หมันพี่น้องมันก็สิแล้วแต่หมัน คันเจ้าไปสั่นบ่เข้าก็แสดงว่าเจ้าบ่หมันสิประมาณนั้นตัวครับผม อันเรื่องแจ็คเส้นแจ็คเส้นก็บ่รู้เนาะครับเนาะอยู่ในนี่เพราะว่าหนุ่มบ้านป่ามันอาจารย์ท่านตัวครับ ครั้งแรกในชีวิตครับสิไปลองเอาเฮียหนุ่มแต่ตอนนี้สิมาเทศเสียงซะก่อน อันจากไปเบิ่งซองเพิ่นมาเด้อพี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดแนวนี้เพิ่นว่า เพิ่นว่าเนาะ สุวรรณเป็นหมายเนาะเคาะจักสามเทื่อซะก่อนนี่นะจากไปฟังกันมา แล้วก็ไล่ลง ไอ้ลงก็มาจีแนวนี้เห็นมา บอกหนุ่มบ้านป่าเด้อครับพี่น้องบ่เคยอีหลีมันบอกเอาเด้ อืมเขาว่าสั่นลงสามเทื่อซะก่อนจังไล่ลง ประมาณแนวนี้ครับผม อันนี้นี่ได้มา ห้าร้อยห้าสิบครับผมนี่ จักสิจังไหนดอกถ้าบ่คือหนุ่มบ้านป่าเสียวอ้อยไฟน่ะคือเพิ่งส่งนี่ แต่ทั้งบ้านหนุ่มบ้านป่าเพิ่นบอกว่าผู้ลางคนเพิ่นว่าเนาะ มันก็แล้วแต่หมองมันสิเข้าว่าซั่นถ้าหมองมันเข้านั่นเอาตอกหยังก็ ตอกอันตอกที่มัดการครับเพราะว่าย่ามนี่มันก็เป็นย่ามแล้วหน้าเนาะก็เขาเจ้าสิจักตอกไว้ถ้าตอนมัดกามัดหยังว่าล่ะช่วงเฮ็ดหน้าล่ะช่วงดำหน้า บ้านนี้ตอกที่มันเหลือจากมัดการเอาไปซันมันก็เข้าคนว่ามึงไปหาซื้อหยังเขาแพงแท้อันว่าเพิ่นว่าแนวนี้นี่นะอยู่บ้านคนอยู่บ้านนี่แหละว่าครับ ผม เอาเทศก่อนมาก่อน สิคืออยู่บ่ไรหนุ่ม เป็นสามเหลี่ยมพร้อมเด้ เดี๋ยวฟังเสียงใกล้ๆครับ เอาเฮียเจ้าเคยอยู่ไปลองดูเจ้าเอา
อ่ะ
เอา
มาลองเบิ่งครับหนุ่มบ้านป่าเพิ่นซื้ออิหยังแล้วมาแนวนี่ตอกเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นสิพาย่านดับแนวอยู่พี่น้องหนูปีนี้ การโดกขนเด้เฮียตัวเฮียหนุ่มสิทนโดกขนบ่เนาะหนุ่มหนุ่มบ้านป่าเอาแนวเล่นใหม่ๆมาให้ให้เพิ่นว่าให้ลองสั่นมึงดูนะ นั่นๆๆๆๆของกังเวียนหมู่เดียวนี่โอ้บ่แม่น หินขากเด้อ ของเล่นใหม่พี่น้อง
คืออยู่เฮียเขาบอกว่าเฮ็ดคือสิ่งมีชีวิตเด้สั่นยังไงก็ได้เฮ็ดคือสิ่งมีชีวิตคือแมงไม้นี่ว่าท่าน
คืออยู่ โอ้ย
อาจารย์ต่อคนว่า
แต่เดี๋ยวมันบ่เคยมันก็สิแม่นอยู่แล้วบ้านเขาเจ้ามันหนูหลาย มาหาขี่รถยิงน้ำขางทางไฟแจ้งๆก็ได้ยิง มาบ้านเฮาเบิ่งแหน่กูย่านได้กราบเอาผู้เนี่ยอาจารย์ก็ได้
เอาสั่นไหมด้วย
ฉันเนี่ยคนบ่เคย
เอาก็สั่นเนี่ยตามบ่เคย ไปล่องบ่เฮามื้อแลงบ่เฮาไปบ่ เล่นเขามาเอาตีนเคอออกกับว่าท่านมาจักไปไล่นี้ซะกันมาจัก
สิคืออยู่บ่จักแหล้วบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดเป็นมันเดือนแจ้งอยู่ผู้เดือนมืดจังไป มันเอาแต่ลอยกระทงเอาแต่เต็มดวงว่านเมื่อก่อนนี่เนาะ สิคืออยู่ครับพี่น้องก็สิคือสิดีของเพิ่นอยู่ดอกเพราะว่า เขาบ่ดีเพิ่นคือสิบ่เฮ็ดมาขายดอกมันก็สิมี นี่ล่ะอิหยังล่ะ
เจ้าเคยอยู่ตั้งแต่หาอยู่หากินมา
บ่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 เคยจักเทื่อ
ครั้งแรกคือกันบ่
บ่ทันได้มีครั้งแรกครั้งสองก็บ่ทันได้เคยจักเทื่อนี่เฮาแต่เห็นนี่
อืม
มีแต่ไปหากองเขายิงเอาโลด
เคยเจียดตะกะแต
เออแม่นอยู่กระเจียดกระแตเจียดมันเข้าอีหลีอยู่กระแตจนฟ้อน ไปหัดขอมือแล้วนี่
เขาก็บอกอยู่ว่าเฮ็ดแนวนี้อย่าเบิ่ง บัดยามบัดยามบัดยามจี้เขาว่านี่อย่าให้แนวนี้มันสิสะบัดขวาเอาลงเด้เอาหงายมือแนวนี้จังสิสำบายเขาเต๊ะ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 
สิแม่นมันจะได้ไปทางข้าง
เป็นสามเหลี่ยมพร้อมได้เป็นตัว L เป็นตัว L อะไรลงมาก็มาจี้ก็ขึ้นมานี่เป็นสามเหลี่ยมเขาว่า
เดือนมือก็จังไปเบิ่งเว้ย
เอา เจ้าเป็นผู้หญิงบ่ หรือเจ้าสิเป็นผู้สั้น
เป็นผู้ถ่ายวิดีโอคือเก่าแหละก็สั่นเองยิงเองเนี่ยเนาะ
มันสิคือบ่เฮียเราดี
โอ้ยแต่ในแนวบ้านเฮามันบ่เคยจักเทื่อแต่มันหนูหลายคือจังเพิ่นก็สิแม่นอยู่นั่นแหล้ว
เนาะ ข่อยก็ว่าได้ยันได้ยินแต่เขาว่าเห็นแต่ในคลิปมันแหละ
มันหลายอยู่บ้านเฮาก็ได้มันหลายเป็นบางหม้องก็พอได้อยากได้กินอยู่ดอกก็บ่ถึงกับอึดปานนั้นแต่ว่าสั่นตอกคือจังซี่มันก็บ่เคยจักเทื่อบ้านเฮานั่น
ก็นั่นล่ะอยากให้เขาตัวได้
มีแต่ใส่บ่วงก็ไปหากองเขาเท่านั้นแหละ
เวลา เวลาอันอิหยังก็ เวลาเขาไปกวางขอนบ่สั่นมันบ่เข้าเฮาก็เอาตอกแอวไปพร้อมหน้ายันก่อสร้างเข้ามาลองเบิ่ง
ตอกนักรบแล้วแต่หมานเพิ่นว่า
มองด้าว่าได้เป็นบ่นี่แล้วแต่มันเขาว่าบ่เขาเขาบ่การันตีเลย
รุ่นสามหมดเด้นี่ ก็สิคืออยู่บ่จักแดก็คือเสียง แมลงเสียงนี่คือเพิ่นว่าอยู่บ่จักแดก็ไปลองเบิ่งพุ่นแหล้วเนาะเออมันหมานก็
นี่นะครับ
ก็ยืนยันให้เพิ่นเออมันหมานอยู่เด้อพี่น้องมันเข้าอีหลีอยู่เฮาก็จังได้มีความเว้าเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประสบการณ์แต่ว่าถามว่าเคยบ่บ่เคยจักเทื่อ
อืม อ่า อ่า
ทั้งบ้าน
แล้วก็หนูบ้านเฮา
หนุ่มบ้านป่าทั้งบ้านเฮานี่ยังบ่เคยยังบ่มี ผู้เฮ็ดแต่ว่าคุมื้ออาจสิมีมาแล้วล่ะเพราะว่ามันก็เริ่มดังในโลกโซเชียลโลกนั้นโลกนี้คนก็เบิ่งในอาจสิสั่งมีผู้สั่งมาสั่นเบิ่งกันล่ะแต่ว่าก็ย้อนไปมันก็บ่เคยมีเทื่อในบ้านเฮามีแต่ใส่บ่วงหากองข้าวหนูซั่นแหละ
เออ โซเชียลเนาะ อืม บ่เคยครับบ่เคยเว้ายอมรับแต่ว่าหนุ่มบ้านป่าก็สิไปลองเบิ่งอยู่ดอกก็เฮียหนุ่มจังคลิป
หากองข้าวเอา
เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นก่อนจังสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่
อืม
สิคือบ่นะมันสิแล้วกองเข้าหนูเฮาบ่ครับผมจังติดตามคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกกันนี่ล่ะ มารีวิวต่อพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะเอาฟังเบิ่งเสียงอะคักดูพี่น้องมันมันดังดีหรือดังใสเนาะผู้มีประสบการณ์เนาะ แล้วก็แนะนำหนุ่มบ้านป่าเนี่ยสั่นจังไดจังได
เดือนมื้อจะไปลองเบิ่งมันสิได้ลองอยู่
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปส่ำนี้ครับสวัสดีครับ